มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิด 2 ธนาคารประกาศเตือนลูกค้า ใกล้เดือนตุลาคม 2568 สำหรับการปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวนะคะ มี 2 ธนาคาร 2 แห่งได้ประกาศเตือนลูกค้าให้วางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้าค่ะ โดยประกอบไปด้วยธนาคารกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะสำหรับธนาคารกรุงศรีแจ้งปรับปรุงเรื่องของรายรับรายจ่ายเงินฝาก อัตโนมัติ mobile แล้วก็อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งชั่วคราวค่ะ เพื่อทำการปรับปรุงระบบในวันที่ 3 ตุลาคม 2568 1นาฬิกาถึง 6นาฬิกานะคะ โดยบริการที่ได้รับผลกระทบ และไม่สามารถใช้งานได้ก็คือการโอนเงิน แล้วก็ชำระรายการสินค้าต่างธนาคาร ที่ทำรายการผ่านเครื่องรับจ่ายเงิน รับฝากเงินอัตโนมัติ mobile banking อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งสำหรับลูกค้าธุรกิจ mobile banking สำหรับลูกค้าธุรกิจค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แจ้งปิด SCB Easy App ชั่วคราว เพื่อพัฒนาระบบโดยมีรายละเอียดช่วงเวลาดังต่อไปนี้ค่ะ 5 ตุลาคม 2568 เวลา 0นาฬิกา0นาทีถึง6นาฬิกา30 นาที ลูกค้าไม่สามารถเข้าใช้งาน SCB Easy Application ได้นะคะ ทั้งนี้ลูกค้าสามารถใช้บริการ SCB Easy App ได้ หลังจากเวลาช่วงดังกล่าวได้ตามปกติค่ะ อย่างไรก็ตามเดือนตุลาคมนะคะ ในปี 2568 นั้นธนาคารจะมีวันหยุดตามประเพณีของสถาบันการเงิน แล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ ตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทย วันหยุดธนาคารคือ 13 ตุลาคม 2568 คือวันนวมินทรมหาราช แล้วก็วันพฤหัสบดีที่ 23 ตุลาคม 2568 ค่ะ คือวันปิยมหาราชค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ